เอาละครับสำหรับเชฟ AVEO สีขาวนะครับ ก็ ลูกค้ามาจำมาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ ติดตั้งฟิล์มนะครับ เป็นเซรามิกไฮคูนะครับ ใช้เป็นของไฮคูเลยนะครับ 60 รอบคันนะครับ ก็เดี๋ยวติดตั้งน่าจะประมาณ2ชั่วโมงครับ อันนี้มีทีมงานวิ่งมาทำถึงบ้านเลยนะครับ ก็สะดวกหน่อย นะครับสำหรับใครที่ติดตามคนนี้ก็ต้องบอกว่า คันนี้เนี่ยติดมัดจำแล้วนะครับ แล้วก็เมื่อวานต่อภาษีเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเหลือจะไปเปลี่ยนยางครับ เปลี่ยนยางใหม่เลยนะฮะ2054517เดี๋ยวเปลี่ยนยางใหม่ให้เลยนะครับ จากที่ตกลงกันกับป๋าแล้วนะครับ แล้วก็ ตัวนี้เนี่ยก็ได้ซื้อตัวพักแขนมาใส่ ต่อนี้ถ้า AVEO ถ้าผมจะปล่อยก็จะมีพักแขนตัวนี้1ชุดนะครับ นะฮะโอเค ครับงั้นเดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไปว่าเดี๋ยวจะทำอะไรอีกนะฮะ เอาละครับ ตอนนี้ก็ เปลี่ยน บูทนะครับ ใส่เสร็จข้างนู้นเสร็จแล้วนะฮะ แล้วก็ เปลี่ยนคันชักไปนะครับของข้างนะครับ นี่คือบูทตัวเก่านะครับ บูทปีกนกเนี่ยจะมีตัวเล็กกับตัวใหญ่นะครับ อันนี้ก็ต่อเนื่องจากที่ติดฟิล์มเมื่อวานนะครับขัดสายตาเรียบร้อยแล้วแล้วเดี๋ยววันนี้เนี่ยจะไปเปลี่ยนยางนะครับข้างนี้เสร็จแล้วนะครับ เปลี่ยนคันชักด้วยเนาะแล้วก็เปลี่ยน บูทตัวในนั้นนะครับ นะฮะ โอเค สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่ กับเจ้าเชฟสีขาวคันนี้นะครับ ก็จะเอามาเปลี่ยนยางนะครับ ก็เป็นยางใหม่นะฮะป้ายแดงนะครับ เลือกใช้เป็น D-Stone นะครับ ก็ เบ็ดเสร็จก็ตกอยู่ 6,000 นะฮะ ก็เปลี่ยนไปเลยนะครับ ตรงนี้ก็ service ให้นะครับ เดี๋ยวเรากำลังจะไปที่ร้านยางร้านนี้กันนะครับ เพราะว่ามันใกล้บ้านเนาะวันนี้วันเสาร์นะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ก็ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับ นะฮะอยู่ตรงหนองแขมนะครับ เป็นร้าน Speed Auto Service นะครับ สาขา2นะครับ อันนี้ก็มี3สาขาเลยนะครับ ก็รถที่เราเอามาเปลี่ยนยางวันนี้ก็จะเป็นเชฟนะครับ เปลี่ยนเป็น D-Stone นะครับ ปี 2021 นะฮะ ใส่เป็น 204517 นะครับ นี่นะครับ นี่ เดี๋ยวจะให้ดูยางก่อน อันนี้ก็คือเบอร์ยางนะครับ2045 17ยางใหม่เลยนะครับ นะฮะก็สตาร์ทที่52/21เนาะ นี่นะครับก็คือล้อเดิมนะครับยางเดิมนะครับ ก็ตรงนี้เดี๋ยวผม service ให้ครับเป็นเสร็จได้ประมาณ 6,000 กว่าบาทแหละรวมทั้งศูนย์ด้วย นะครับ ขาดทุนไม่ว่าได้หน้าไว้ก่อนครับ <laughs> นี่นะใหม่กิ๊กเลยนะครับ ก็ยังไงก็เดี๋ยวติดตามตอนที่เอาไปส่งมอบนะครับ ว่า ลูกค้าจะประทับใจแค่ไหนนะครับผม โอเคครับอย่าลืมกดติดตามช่อง BigChorn รถบ้าน YouTube ไว้ด้วยนะครับผม ไปครับ เอาละครับผมตอนนี้ก็เปลี่ยนยางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ใหม่กิ๊กๆนะฮะ ก็ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถตั้งศูนย์ได้ฟรี1เดือนนะครับหลังจากเปลี่ยนที่ร้านนี้นะครับค่าใช้จ่ายทั้งหมดก็ 5,800 บาทนะฮะแล้วก็ได้บัตรโลตัส100 บาท1ใบนะฮะเป็นของสมนาคุณจากทางร้านนะครับตามจริงแล้วมันเป็นให้จับลูกไข่นะครับรางวัลใหญ่ก็คือได้บัตรโลตัส300 บาทเลยนะฮะ นี่ได้มา100ก็ยังโอเคไม่เป็นไร สลับยางถ่วงล้อฟรี 10,000 กิโลเมตรนะครับ อ่ะสบายตัวแล้วนะครับเดี๋ยวเย็นๆนี้เราจะไปส่งลูกค้ากันนะครับไปครับ เอาละครับผมวันนี้นะฮะก็ผมก็มาส่งมอบรถนะครับให้กับป่านิรันดร์นะครับตลาดภูเฮ้ยใช่ป่ะตลาดภูถูกแล้วนะครับ
ตลาดภู ครับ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 
ก็ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์กับป๋ากันนะครับว่ารู้สึกยังไงบ้างนะครับป๋าครับหลังจากได้ลองขับรอบที่แล้วเนี่ยแล้วหลังจากได้เห็นรถในวันนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ผมชอบนะ
ชอบ
ชอบนะเพราะหนึ่งบริการเวลาผมแจ้งอะไรทาง BigChorn เนี่ย เขาก็ทำให้ผมตลอด
ไม่มีขัด
ไม่มีขัด
จัดให้ตลอด
แล้วผมก็ดูไลฟ์ของ BigChorn มานานแล้วถึงได้ตัดสินใจมาซื้อรถกับ
ครับ
BigChorn
โอ้โหขอบคุณป๋ามากครับ
ครับ
แล้วก็
แล้วก็เอาตรงๆอะนะ เรา BigChorn กับผมอ่ะเขาคุยกับผมแบบกันเองอ่ะ เราเลยคนนี้เขาอัธยาศัยดีเราควรจะ ทำความรู้จักกันไว้
ครับ
ยังผมยังมีหลานนะอยากได้เดี๋ยวผมก็จะติดต่อ ให้หลานซื้อทางของ BigChorn
ได้ครับป๋าขอบคุณมากครับก็สำหรับใครที่ซื้อรถผมไปอย่างเช่นป๋านิรันดร์เนี่ยสมมติถ้าซื้อไปแล้วเนี่ยก็ไม่ได้มาตัดขาดกันนะครับก็
นะ ครับ
ปรึกษาเรื่องรถได้ตลอดนะฮะสำหรับรถเจ้า AVEO ที่
บิ๊กชอนเขาให้ไลน์ทิ้งไว้ไม่ไลน์ปรึกษาได้ครับ นะฮะ คุณซื้อแล้วก็มีอะไรก็มีอะไรแบบที่ รู้สึกมันไม่นั่นก็
ปรึกษาได้
ปรึกษากับ BigChorn ได้เลยนะครับ
ได้
เนี่ยผมเนี่ย
แล้ว
มาดูรถอาทิตย์ที่แล้วอาทิตย์เราก็โอเคลองขับดูแล้วก็ถูกใจ ก็เลยบอก BigChorn ว่าตกลงผมซื้อคันนี้เลย
ซื้อง่าย
อ่า อ่าอ่าอ่า
เราขับรอบเดียวจ่ายตังค์เลยมัดจำเลย
อ่าอ่าใช่ใช่
นะฮะเอาละต่อไปเป็นเรื่องสำคัญป่าครับแล้วราคาเนี่ยเหมาะสมไหมครับไม่ต้องพูดตัวเลขนะครับ
โอ้ ผมว่ารถปี 2011
ป๋าไม่พูดตัวเลขนะ
ราคานี้นะเอาตรงๆนะ
เราใจ
รับได้
รับได้
อ่าแล้ว
เหมาะสม
คือถามว่า อายุการใช้งานของมันเพิ่งจะ10 ปี 11 ปีนะ
10 ปี 10 ปี 10 ปี
นะเออใช่ใช่ใช่
ถือว่ายังสด
ใช่เรายังใช้ได้อีกนาน
ถ้าเทียบในปีเดียวกันรุ่นอื่นรุ่นเจ้าตลาดเนี่ยยังต้องมี200,000บวกลบ
ครับ ครับ ถูกต้อง
ถูกไหมครับ
ยังไงยังไงก็หลักแสนอัพขึ้นทั้งหมด อ่า
แต่อันนี้ไม่ถึงแสนนะฮะ
ใช่ ปี 2011นะครับ
แล้วก็ ใช่ใช่พี่เบสแล้วก็ของทุกอย่างเนี่ยได้ยางใหม่
อ่า ครับยางใหม่ยางใหม่แน่นอน
ฟิล์มใหม่
ปีใหม่ครับ
ไฮคูลเซรามิกแล้วก็เปลี่ยนบูชช่วงล่างใหม่
ครับผมครับผมครับ
นะ เอาละวันนี้ก็คร่าวๆประมาณนี้เนาะสำหรับใครที่ อยากได้รถราคาไม่แพงนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องBigChornรถบ้านไว้นะครับเพราะว่าจะได้ลดราคาไม่แพงแบบป่านิรันดร์นะฮะ
ครับ ครับ ครับผม
เอาละสำหรับวันนี้ผมและป่านิรันดร์นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับอย่าลืมมาอุดหนุนBigChornนะครับ
เย้